สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok New Force กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มีสัตว์เทพใหม่นะครับนั่นก็คือมังกรเขียวคุ้มเมคานะครับแล้วก็มีกิจกรรมในส่วนของจักรวาลพลิกผันอีกอันหนึ่งนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ผมจะไม่เปิดอะไรก่อนนะครับมาทำในส่วนของนี้กันดีกว่านะครับนี่นะฮะมังกรนะ <laughs> วันนี้ต้องได้นะครับเพราะว่าจะเพิ่มศักยภาพของทีมของเราเนี่ยให้มากขึ้นอีกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมมากดแพ็กกันก่อนนะ กดแพ็กกันก่อนเลยนะครับสำหรับในส่วนของมังกรนะ <laughs> มังกรเขียวคุ้มเมคานะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนตรงนี้ก่อนนะฮะนะฮะอันนี้เอาแพ็กใหญ่ๆไปก่อน เปิดไปก่อนนะอ๋อใช่นะครับเราต้องซื้อแพ็คก่อน <laughs> เดี๋ยวไปซื้อแพ็คก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะ ซื้อแพ็ค2อันเลยนะครับนี่ถ้าหากว่าเราได้ในส่วนของท่านหลูเนี่ยนะครับเราก็จะได้มังกรเขียวคุ้มเมคาเนี่ยมา1ตัวเลยนะครับนะแล้วเราก็นี่ครับรับกิจกรรมนะครับตรงนี้ล็อกอินทุกวันนะฮะได้50คะแนนนะครับแล้วก็สนามอารีนา5ครั้งได้มา50นะครับแล้วก็สมัครสัตว์เทพจุติ5ครั้งนะเดี๋ยวได้100คะแนนนะครับแล้วก็เชิญสัตว์เทพนะ มังกรคุ้มเมคานี่นะมังกรเขียวคุ้มเมคา3ครั้งเนาะก็ได้100นะนี่ก็อัพปุ๊บนะก็ได้200นะโอเคนะครับเรารับด่วนไปก่อนนะครับเราได้มังกรเขียวคุ้มเมคามา1ตัวแล้วนะแล้วก็อันนี้ เราซื้อมา109แล้วเนาะเดี๋ยวเราซื้อต่อนะ เราซื้อต่อนะครับ เอา เราซื้อต่อก่อนนะเรากดซื้อต่อเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เรากดซื้อต่อนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะซื้อนี้สัก2แพ็คนะฮะ อันนี้ซื้อให้หมดนะครับ โอเค แล้วก็อะไรนะเขาบอกให้ใส่ใช่ไหม ก็แน่นอนนะครับไอตัวมังกรเขียวคุ้มเมคาตัวนี้เราได้มาแล้วเราเปิดใช้1อัน1ตัวนะ อย่างเท่นะ <laughs> เพิ่มมา9ล้านนะฮะโอ้โหเท่มากเลยนะตัวนี้นะฮะแล้วก็มันสามารถผูกได้นะลิงก์ได้เนาะมันลิงก์กับตัวไหนจะได้อะไรเนี่ยจริงๆผมตั้งใจจะลิงก์กับหมาป่าเนาะเดี๋ยวดูที่หมาป่ามันลิงก์แล้วมันจะได้อะไรเพิ่มไหมเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มป่ะ ยานศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามันไม่เกี่ยวเนาะ ผมลิงก์กับนี่ก่อนแล้วกัน ลิงก์กับหมาป่าแล้วกันนะ หลังลิงก์ระดับดาวสถานะปกพลังจะเหมือนกับสัตว์เทพที่ลิงก์นะฮะหลังลิงก์สัตว์เทพทั้งสองฝ่ายลิงก์ทั้งกันสัตว์เทพไม่ได้ก็คือลงได้แต่ลงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็เลือกมังกรเมคานะครับหรือหมาป่านะทำไมผมเลือกหมาป่าเพราะอะไรไหมฮะหมาป่าเนี่ยนะครับก็คือโจมตีอย่างเดียวเลย <laughs> ก็เหมือนกับซ้ำเนาะแต่ผมคิดว่าตัวอื่นยังมีความสามารถที่ดีอยู่นะผมก็เลยเลือกในส่วนของตัวหมาป่าไปนะลิงก์ไปนะฮะ ลิงก์เสร็จนะก็เพิ่มค่าพลังมา 1,900,000 เนาะนะครับตรงนี้มาระดับดาว 16 นะฮะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับการลิงก์นะมันไม่ให้ค่าอะไรเพิ่มเติมนะฮะไม่ให้ค่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะปกติแล้วนะสำหรับในส่วนของตัวละครนะถ้าเราจะเห็นนะในส่วนของเทพมารเนาะลิงก์กับตัวตำนานเนี่ยมันจะได้ค่าความสามารถของตัวเทพมารมาด้วยนะแต่ว่าในส่วนของสัตว์เทพนะคือลิงก์ก็คือลิงก์เลยนะฮะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดสมุดภาพนะอันนี้ได้ 10% โอ้โหได้มานิดเดียวเอง <laughs> 36,000เราลงทัพใช่ไหมลงทัพสัตว์เทพนะเดี๋ยวผมขอจัดทัพใหม่นะ จัดทัพใหม่อันนี้ออกก่อนเปลี่ยนเป็นตัวนี้ หมาละโวว่องไวใช่ไหมเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยนะ โอเคเปลี่ยนการลงทัพแล้ว จริงๆผมอยากให้เดี๋ยวก่อนนะตัวมังกรเมคาเนี่ยนะฮะมันเป็นตัวละครที่ ควรที่จะอยู่ตัวสุดท้ายหรือเปล่า อ๋อมันมีปลุกของมังกรนี่ด้วยนะหมาป่าละโมบด้วยนะถึงแม้ว่าเรานะจะใส่มังกรไหนะเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็ได้ความสามารถของหมาป่าละโมบด้วยนะ นะครับเหมือนกับ skin อ่ะ <laughs> เหมือนกับแฟชั่นนะใส่ให้กับในส่วนของหมาป่าละโมบว่องไวเนาะ มันก็ยังได้ค่าพลังอยู่นะ ไงครับ ได้หมาป่าเหมือนกันเลย หรือว่ามันยังบั๊กอยู่ ออกมาก่อน เป็นหมาป่าแล้วมาว่องไวอยู่เลยนะ เดี๋ยวลองดูกันนะว่ามันจะยังโจมตีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวกันนะ มันต้องเป็นอันนี้แหละเนี่ย นี่ถ้าทางมันน่าจะบั๊กอยู่นะ มันควรจะเป็นปลุกอันนี้นะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับตอนนี้เราใช้เพชรไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ บัตรเดือนเราไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เราเปิดเท่าไหร่ผมไม่อยากให้มันเกิน 6,000 อ่ะ โอเคเราใช้ไปตอนนี้ 4,920 นะครับ ก็ประมาณสัก 1,000 กว่าๆนะ1,000 กว่าๆนะ เดี๋ยวเรามา เติมนิดนึงนะครับ เติมสัตว์เทพ 1,000 กว่าๆหรือว่าผม ยังไงดี อันนี้2ครั้ง อันนี้ ผมขอซื้อเป็นตัวสักตัวแล้วกันนะ ได้พอดีหรือเปล่า ผมซื้อเป็นตัวมา1ตัวนะ ก็ยังสามารถซื้อได้อีกเนาะ เติมสะสมนะ ได้อีก 280 นะครับ 280 นะ 280เราก็เอา300ไปเลยเนาะ ได้ไหม 380 อ่ะ เราเอานี้ไปแล้วกัน 5ก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหม เหลืออยู่เท่าไหร่นะ เหลืออยู่ตอนนี้อีก100นะครับ อีก100เดี๋ยวผมมาซื้อจักรวาลผกผันแล้วกัน ไหนๆมันก็จะมีแพ็คให้เราอยู่แล้วนะ วันละครั้งเนาะ ซื้อมา2แพ็คเลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปิดก่อนนะฮะ ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้นนะ นะครับ เรามาเปิดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้ก่อนนะ เลยมานิดนึงไม่เป็นไรนะ อย่าเลยเยอะ อย่าเลยเยอะนะครับ อันนี้รับมานะครับ ก่อนจะไปเปิดมังกรนะ เดี๋ยวผมขอทำในส่วนของจิ้งจอกก่อนแล้วกันนะ จิ้งจอกนะครับ ให้ตันก่อนนะ 1ตัว นะครับ ปลุกพลังนะครับ มาแล้วนะฮะ นี่เพิ่มมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ สูตรภาพเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ 5,200,000นะ ไม่เยอะมากนะ แต่ว่ามันได้ครับ มันได้ความสามารถนะ ในการที่เรานะ เพิ่มในส่วนของทำตัวนี้ให้ตันนะ มันได้ค่าความสามารถมาครับ ตรงนี้ นี่นะ นี่เห็นปะ ได้ลด critical นะ 30% นะครับ ลดโทสะสูงสุดนะ -4 -4 นะ ป่วนศัตรูได้ดีนะ สำหรับในส่วนของ องค์กรเก้าหางใช่ไหม เอ้ย ใช่ จิ้งจอกเก้าหางนะ อันนี้เราอัพก่อนนะ อัพยานศักดิ์สิทธิ์นะ เป็น1ก่อนเลยนะฮะ เพิ่มมาแล้วนะฮะ เยี่ยมยอด <laughs> เยี่ยมยอดนะครับ เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับในส่วนของตรงนี้นะ ยานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเต็มที่ที่5เนาะ แต่ว่าใครจะเติมไปเพิ่มเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับ มันจะได้ค่าพลังเยอะนะ แต่ผมเนี่ยอยากได้แค่5พอนะ ค่าพลังผมเยอะแล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าค่าพลังมันให้เยอะไหมเยอะนะฮะ 20% นะ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การตีกันเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับความสามารถล้วนๆนะค่าพลังเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เนาะนะอาจจะเห็นชัดแหละนะฮะในการโจมตีในการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมจะเน้นในส่วนของความแน่นของภายในมากกว่าของทีมมากกว่านะครับอันนี้อีก2อัน2ยานเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับเราได้มาแล้วนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับ ป้ายนะครับตรงนี้เรามานะเทพจุติ เราทำ quest ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ นี้1ครั้งนะครับ ต่อไปผมจะเอากวางแหละนะฮะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรานะฮะลง อัญเชิญใช่ไหมอันนี้ได้1อันละนะครับแล้วเราก็ไปลง arena กันก่อน20ครั้งเนาะ คือแบบผมต้องการที่จะแบบเปิดแบบรัวๆหน่อยนะ ครับ วันพรุ่งนี้น่าจะ4หรือ5ยานแหละผมว่านะ นะครับวันนี้น่าจะ รอบคัดเลือกเนาะเหมือนกับรอบที่จะไปชิงตัดสิน8คนสุดท้ายใช่ไหมสำหรับรอบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ทำสัก3ยานก่อนนะครับแล้ววันพรุ่งนี้ค่อยมากระเถิบไป5ยานนะ ไม่ต้องรีบเร่งนะเราเล่นแบบชิวๆสบายๆนะแบบเล่นแบบ เรื่อยๆนะแต่ก็ไม่เรื่อยนะ ก็เติมอยู่นะเติมมาติดต่อกันตอนนี้3วันแล้วนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีกิจกรรมในส่วนของ PVP นะ เราก็ต้องอัพกันสักหน่อยนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่ผมเห็นนะก็อัพกันมาแบบเต็มที่เหมือนกันนะ เราอัพไปอัพไปนะเรื่อยๆสบายๆนะ แล้วแต่หลังจากนี้นะก็จะแบบไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ละนะเล่นแต่ว่าเก็บสะสมไว้เก็บสะสมไว้ทำอย่างอื่นนะเพราะว่าหลังจากในตำนานตัวตำนานมาเนี่ยก็จะมีระดับที่สูงกว่าตำนานมาอีกนะเพราะฉะนั้นเราต้องดองเพชรเอาไว้เยอะๆหน่อยนะ <laughs> นะครับ โอเคแล้วก็เมื่อวานนี้ผมลืมบอกไปนะฮะตรงนี้เรา ได้ในส่วนของตัวนี้มานะครับชัยชนะพลิกศึกได้อันดับที่3นะครับแล้วก็บอร์ดอันนี้มานะ ได้อันดับ1มานะครับแล้วชนะอันนี้มาแล้วได้ ชิงชัยอุภารวารีก็ได้อันดับที่1เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะเรารับมาเรียบร้อยนะครับในส่วนตรงนี้แล้วนะฮะก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปทำในส่วนของเปิดนะ นะผมขอแบบ ขอเขาเรียกนะขอไปทำนี่ก่อนนะ ไปเปิดนี่ก่อนละกันนะ อันนี้ ฝึกระเบียงทหารนะครับตรงนี้ก่อนนะแล้วก็จัดเดินทัพนะตอนนี้เราเปิดได้เนาะ35 ครั้งนะครับเราได้เพิ่งได้รับรางวัลมานะครับมาดูซิเราได้อะไรนะ นะครับกดไปนะ โอเคเอาละเหลือ8ครั้งนะ เหลือ8ครั้งนะกว่าที่จะได้อีกรอบนึงนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้ครับ นี่ทัพทหารเนาะ แล้วเราก็กดไปเลยนี่ มาแล้วนะ10ล้านเนาะแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเราใส่อันนี้มาเนาะ40ใช่ไหม40นะครับ อันนี้2อันแล้วนะครับแล้วก็ใส่อันนี้มา40ก่อนนะ โอเคแล้วเราก็อันนี้มา50อย่างละอันเนาะ เลือกอันนี้มา50นะครับ แล้วเลือกอันนี้มา50โอเค เอาละนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มในส่วนของทัพทหารกันนิดนึงนะฮะนิดนึงนิดนึงนะครับ ทัพทหารปุ๊บ อันนี้มา โอเคนะฮะ8ล้านเนาะ เอ้ยแล้วเมื่อกี้ผมเลือกไปแล้วนะ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ อ๋อผมไม่ได้เลือกเหรอ อันนี้40ผมเลือกผิดแน่ๆเลยนะ40อันนี้10ใช่ไหม สงสัยผมแบบ เลือกผิดนะ อันนี้ก็เลยกลายเป็น8ดาวไปเลย อันนี้ก็7ดาว มีเหลืออีกไหมอ่ะ มีเหลืออีก50ไหม ได้อยู่นะครับ มันต้องเป็นอะไรอันนี้ใช่ไหม <laughs> ผมเลือกผิดอีกแป๊บนึงนะ มันต้องเป็นหงส์นะ รูปหงส์ใช่ไหม50นะ โอเคเลือกมานะก็จะเหลือ40กล่องนะค่อยว่ากันอีกทีนะสำหรับ40กล่องนี้นะ อันนี้ก็เป็น8แล้วเนาะ แล้วก็มาสั่นพ้องนิดนึง โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ 8,228 ล้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะ <laughs> รอนานแล้วนะ มาเปิดในส่วนของสัตว์เทพ กันดีกว่านะฮะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์ก่อนนิดนึงนะว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะสำหรับในส่วนของสัตว์เทพนะว่าจะอลังการเท่าไหร่นะยังไม่ข้ามอนิเมะนะผมเปิดไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมาป้ายศักดิ์สิทธิ์ก่อนยังเหลืออยู่ใช่ไหม โอเคอันนี้100แต้มนะเก็บด่วนไปนะฮะ โอเคเอาละนะฮะเราตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตัวศักดิ์สิทธิ์เราสามารถที่เพิ่มดาวได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะฮะเอาละนะฮะเพิ่มละ เราจะมาลุยกันต่อนะลุยกันเลยนะฮะตอนนี้เรามาเปิดกันนะฮะสำหรับในส่วนของสัตว์เทพสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จุเทศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์จุตินะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จุตินะฮะตรงนี้นะเรามีอยู่ทั้งหมดตอนนี้อยู่211นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยนะฮะเป็นไงฮะท่าทาง ข้ามอนิเมะไปเลยดีกว่านะ หวังว่านะผม อยากการันตีเลยนะ คือแบบอยากการันตีแบบบ่อยๆนะ แต่ดูทรงรอบนี้น่าจะการันตีนะฮะ ได้มาหนึ่งตัวแบบการันตีเลยนะ ตัวที่สองเป็นไงครับ โอเคตัวที่สองไม่การันตีแบบนี้ค่อยดีหน่อยนะ ตัวที่สามว่าไงครับ โอ้โหตัวที่สามการันตีนะครับตอนนี้เราเปิดไปแล้วเรารับมัน100ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวไปอัพตัวแป๊บนึงนะ เป็น2ยานนะ เพิ่มค่าพลังมาแล้วนะครับตอนนี้2ยานได้แต้มอะไรไหม โอ้กดผิดนะ2ยานยังไม่ได้แต้มอะไรนะ <laughs> ยังปลดอะไรไม่ได้นะครับตรงนี้เนาะ ต้องรอพรุ่งนี้แหละตอนนี้2ยานแล้ว นะครับ3ยานถึงได้300นะ วันพรุ่งนี้มาเปิดกันต่อนะอีกนิดเดียวเองอ่ะนะฮะ เนี่ย การันตีนะ เนี่ยฮะ <laughs> เรื่องการันตีจริงๆก็อีก2ตัวเนาะนะครับถึงสามารถที่จะไป3ยานได้นะตอนนี้2ยานก่อนสบายๆชิวๆนะไม่รีบร้อนอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาจัดกันต่อนะ จะจัดกันต่อนะครับ ก็จะเติมอันนี้3ครั้งนะครับ แล้วก็จะซื้ออันนี้อีก2ตัวนะ2ตัวก็เป็น3ยานเนาะนะครับ แล้วก็ อีก2ตัวนะฮะอีก2ตัวก็เป็น4ยานนะครับน่าจะได้ประมาณ4ยานแหละนะผมว่านะ คิดว่านะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ รับมา เดี๋ยวเรามาเก็บตกกันนิดนึงนะครับ หลังจากเปิดไปแล้วเนาะ นี้ผมรับอันนี้มา โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ อันนี้26นี่ 3,000 เนาะ มาดูเศษซะหน่อยนะว่าจะได้ตัวแกนกลางไหม ไม่ได้นะครับ ได้ตัวระดับ S เนาะโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาอัพกันนิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ อัพค่าพลังกันนิดนึง โอเค อัพเรียบร้อยนะฮะ อัพต่อ โอเค แล้วก็ ตัวไหนอ่ะ อัพนี่ก็ได้ โอเค ใช้แสนกว่า อ๋อ ยังมีเหลืออีกเหรอ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวดองไว้ก่อนดีกว่าเนาะนะผมว่าหรือว่าเปิดดี เปิดซะหน่อยแล้วกันนะ อย่างเกลือนะฮะ ไม่ออกนะครับ ยังไงเราต้องเปิดวันละ5อยู่แล้วนะ ทำในส่วนของกิจกรรมนะครับ ไม่ออกใช่ไหม โอเคครับ ของเก่า ซื้อแพ็คก่อนนะครับ เอาละนะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของกิจกรรมจักรวาลพลิกผันกันหน่อยดีกว่านะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 15 เนาะ เดี๋ยวเราจะสุ่มมาก่อนนะ ได้มา 19 แต้มนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ 5 ครั้งนะครับ ได้นี้มา แล้วก็รับด่วนนะครับ 19 แต้มใช่ไหม จริงๆผมอยากได้หมากปลุกพลังฟ้าดินนะครับ ได้1 6 อู้ได้เยอะนะ 6 อันเนี่ย โอเค ตอนนี้ได้ 35 เนาะนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะ ขอไปทำกิจกรรมไอ้นี่ก่อน <laughs> ไอ้มังกรก่อนนะ นะครับ อันนี้ได้มาละ สมบัติกิล หินจิตนะครับ นี่ก็ใกล้อัพแล้ว พรุ่งนี้น่าจะอัพแล้วนะ พรุ่งนี้น่าจะอัพอีก2เลเวลเอนะครับ ตรงนี้ นี่ก็ได้ค่าพลังเพิ่มมาอีกนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ อุปกรณ์ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาอัพค่าพลังกันนิดนึง โอเค เทพยุทธมาแล้วนะ เพิ่มมา 800,000 เองนะ <laughs> แต่ก็เพิ่มไปแหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวอัพกุยแกก่อนก็ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่ 8,300 ล้านนะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนี้เปิดอีกตัวหนึ่งนะ วันพรุ่งนี้นะครับ 6 ยาน โอเค เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ ผลงาน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ สำหรับสนามประลองนะครับ ในส่วนของ เทพตัดสินท้องนภาซีซั่นแรกนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ ก็ไปดูนะ อย่าลืมไปทายนะ ได้ของรางวัลเยอะทีเดียวนะ สำหรับการทายรางวัลนะ ทายผลเนี่ยนะครับ ถ้าถูกหมดเนี่ย 4 อันเนี่ยได้ 1,000 นะครับ เอาไปแลกใน2ในร้านค้าได้เลยนะ แล้วก็ศึกชิงแชมป์เนี่ยนะฮะ โอ้โหนะ ผมว่าตึงๆกันทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ อันดับ1ของผมก็อันนี้มามี 8 อันนะ นะครับ 8 คนนะครับ โอ้โหนะ ชิงชัยกันแบบสุดยอดนะครับในส่วนตรงนี้นะโอเคนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เปิดไปแล้วนะสำหรับมังกรนะเขียวคุ้มเมคานะครับตอนนี้เราก็ได้มา2ยานเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพยายามทำให้4ยานแล้วกันนะ 4-5 ยานนะ นะครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะสำหรับการสุ่มนะครับแล้วก็บอกสำหรับกิจกรรมจักรวาลเราก็เล่นมาแล้วนะแล้วเราก็มาเก็บตกในส่วนของทัพทหารด้วยนะในส่วนของวันนี้นะโอเคนะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครนะจะได้เป็นที่1นะครับของเซิร์ฟของเรานะตอนนี้นะผมหวังว่าจะเป็นผมนะ มาลุ้นกันนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ